สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนครับ นี่เป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่หลายๆคนน่าจะเฝ้ารอคอยกันอยู่ครับ นี่คือ ซี พี ยู Ryzen ตัวใหม่ Ryzen ห้าพัน Series นั่นเองครับ เปิดตัววันนี้วันที่ ห้า พร้อมขายเลยนะครับ โดยตัวที่ ADBIG ได้รับมารีวิว ประกอบไปด้วยตัว Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ครับ ราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ และ Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ นะครับสำหรับตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะครับ วันนี้เราได้รับมา สอง ตัว แล้วเดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดูกันด้วยนะครับโฉมหน้าค่าตาของตัวกล่องของทั้งสองตัวนะฮะ ตัวกล่องนั้นมีความเบานะฮะพอสมควรเลย เพราะว่าไม่มีชุดระบายความร้อนแถมมาให้แล้วนะครับ เป็น ซี พี ยู โดดๆเลย นี่คือโฉมหน้าของ ซี พี ยู ครับ Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ และ Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เรามาเริ่มจากตัว Ryzen เจ็ด กันก่อนนะครับสำหรับ Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ นะครับ จะเป็นตัว ซี พี ยู ที่มี core แปด core thread จำนวนทั้งหมด สิบหก thread นะครับ เป็น ซี พี ยู ที่จัดอยู่ในกลุ่มระดับค่อนข้างที่จะ High End ระดับสูงเลยนะฮะ ตัวกล่องก็อย่างที่เห็นนะฮะ เป็นสถาปัตยกรรม Zen สาม นะครับ Socket เอ เอ็ม โฟร์ นะครับ ประกัน สาม ปีเต็มนะฮะ เทคโนโลยีการผลิตนะครับ เป็น เจ็ด นาโนเมตรนะครับ TSMC เจ็ด นาโน TDP หนึ่งร้อยห้า วัตต์นั่นเองนะครับ แกะกล่องกันเลยดีกว่า ป๊าบเข้ามาแบบนี้นะฮะ เปิดกล่องเข้ามาปุ๊บ จะเป็นแพ็กเกจเดียวกับแพ็กเกจที่ขายจริงนะครับ ข้างในอย่างที่เห็นไม่มีชุดระบายความร้อนนะครับ ก็จะมีเป็นคู่มือหนึ่งเล่มนะครับ แบบนี้ นี่คู่มือนะครับ พร้อมกับตัว processor หรือตัว ซี พี ยู นั่นเองนะฮะ Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ครับสำหรับหน้าตากระดองนะครับ ของตัว ซี พี ยู จะเป็นลักษณะนี้ Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ นะครับ หน้าสัมผัสยังคล้ายๆกับของเดิมอยู่นะฮะ ขนาดเท่าเดิมนะครับ ใส่กับ Socket เอ เอ็ม โฟร์ ได้นะครับ หน้าตาสวยสดงดงาม ขาครับยังเป็นขาที่เป็นแบบ pin เอ เอ็ม โฟร์ เหมือนเดิมนะครับ ใส่กับเมนบอร์ด สี่ร้อย ซีรีส์ได้ ห้าร้อย ซีรีส์ได้ทั้งตัว บี สี่ห้าศูนย์ นะครับ ขึ้นไปจนไปถึงตัว เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ สามารถรองรับเจ้า ซี พี ยู ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ คุณสมบัติของ ซี พี ยู ตัวนี้ครับ มี Boost Clock สูงสุดแบบ Single Core นะฮะ อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ครับ และมีตัว Base Clock อยู่ที่ สามจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ เป็นแบบ แปด Core สิบหก Thread นะครับสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้จะมี Cache แอล สาม อยู่ที่ สามสิบสอง เมกะไบต์นะฮะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่สตรีมมิ่งและคนที่ต้องการเล่นเกม frame rate สูงๆ ตัวนี้เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งหรือแม้แต่ตัดต่อวิดีโอทำงานได้ทุกประเภทเลยนะครับสำหรับ Ryzen เจ็ด สามพันแปดร้อย เอ็กซ์ ครับ ไล่เรียงมาต่อกันเลยนะครับ มาดูกันที่ Ryzen เก้า กันบ้างนะครับ ในตัว ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ตัวกล่องคล้ายคลึงกับตัว ห้าพันแปด เอ็กซ์ เลยนะฮะ แบบเดียวกันเลยนะ ไม่มีชุดระบายความร้อนมานะฮะ นี่ข้างล่างข้างบน แกะดูกันเลย ของใหม่นะครับ เป็นแพ็กเกจเดียวกับที่ขายจริงอย่างที่แจ้งไปเลยนะ เปิดกล่องออกมา นี่ฮะ แน่นอนไม่มีชุดระบายความร้อน จะมีคู่มือมาให้จำนวน หนึ่ง เล่มนะครับ พร้อมกับตัว processor อยู่บริเวณด้านในนะครับ เป็นตัว Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ อย่างที่แจ้งไปเลยนะ หน้าตาของตัว ซี พี ยู ครับ นี่ฮะ คล้ายคลึงกันนะครับ ทั้ง สอง ตัวเลย ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ และ ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ Ryzen เจ็ด กับ Ryzen เก้า นะครับ ตัวนี้สนนราคาอยู่ในช่วงราวๆ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใช้ซ็อกเก็ตเดิมก็คือ เอ เอ็ม โฟร์ รองรับเช่นกันตั้งแต่ตัว บี สี่ห้าศูนย์ ขึ้นไปนะครับ อัปเดต BIOS ใหม่พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ Boost Clock ตัวนี้สูงสุดอยู่ที่ สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เป็นแบบ Single Core Base Clock อยู่ที่ สามจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ มี cache อยู่ที่ หกสิบสี่ เมกเลยนะ ตัวนี้จะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสายที่ทำงานโหดๆขึ้นมาหน่อย อยากจะได้ frame rate ในการเล่นเกมแบบ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ฟินๆ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญตัดงานตัดวิดีโอตัดคอนเทนต์ทำวิดีโอต่างๆ สบายๆ ด้วยจำนวน Core Thread และ Cache นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็คือเจ้า ซี พี ยู ทั้ง สอง ตัวที่เราแกะกล่องสดๆ ให้ดูกันนะครับ ในส่วนของการทดสอบเรามีการทดสอบเตรียมเอาไว้ให้ดูกันนะครับ ว่าทั้ง สอง ตัวนี้จะมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรสำหรับ Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ และ Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ตามต่อไปดูกันได้เลยครับ ได้เห็นประสิทธิภาพกันไปแล้วนะฮะสำหรับ Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ พร้อมกับ Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถูกใจกันไหมครับ เพื่อนๆที่สนใจครับ รอหวดกันได้เลยนะครับ พร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับในวันนี้ฮะกับราคา หนึ่งหมื่น กลางๆ และ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับ Ryzen เจ็ด และ Ryzen เก้า แรงขี้แตกขี้แตนเลยได้เห็นผล test กันแล้ว ลองพิจารณาดูกันนะครับว่าตอบโจทย์เต็มหรือเปล่าครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ